ก่อนที่จะซื้อหน่อกล้วยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อเราปลูกแล้วกล้วยจะเป็นในลักษณะไหนครับ ที่นี่งานเกษตรแฟร์ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับ มีประมาณกี่สายพันธุ์ครับในร้าน
อันนี้มาน่าจะประมาณสัก 40กว่าสายพันธุ์
ประมาณ 40 กว่าสายพันธุ์ กว่า
แต่จริงๆมันมีอยู่200กว่า50กว่าพัน
อ๋ออันนี้เราเอามาได้ประมาณ40 กว่าสายพันธุ์ ก่อนที่เราจะซื้อนี่เราจะรู้ทันทีว่าลูกมันเป็นแบบไหน สามารถตัดสินใจได้เลย
มีลูกมาให้ดูมีรสให้ชิมได้
มีให้ชิมด้วยอ๋อถ้าเกิดว่าเราจะชิมลูกไหนตัวไหนที่มันสุกสามารถชิมได้
ชิมได้แล้วตัดให้ชิมได้
อ๋อ ซื้อเยอะมีลดไหมครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ <laughs> จะมีงานถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
ถึงวันที่2ครับ
วันที่2นี้เนาะ2 มีนานี้ครับก็เดินเข้ามาลึกๆหน่อยครับก็จะมีบูธที่เรียกว่าเป็นกล้วยอยู่ผมพาทุกๆคนได้มาดูครับได้หลายคนอาจจะแบบเวลาซื้อไปแล้วกลัวไม่ตรงปกถ้ามาตรงนี้ตรงปกแน่นอนครับ
อันนี้รับประกันทุกสายพันธุ์
รับประกันนะก็จะมีเจ้าของท่านรับประกันนะครับเพราะว่าเอามาจากสวนเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
สมบัติอาณาจักรกล้วยค่ะพี่
เข้าไปในเพจในเฟซได้เลยสมบัติอาณาจักรกล้วยอยู่นนทบุรีครับ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับ ส มบัติอาณาจักรกล้วยเป็นเพจใช่ไหมครับ
สายพันธุ์กล้วย
ครับผมนอกเหนือจากนี้ส่งออนไลน์ไหมครับ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ส่งออนไลน์ทักเข้าไปได้เนาะอยู่ที่เพจอีกทีนึงครับ
สมบัติอาณาจักรกล้วยเลยครับ
สมบัติอาณาจักรกล้วยวันนี้ออกพื้นที่มาที่สุรินทร์เนาะ
ครับมีให้เลือกอยู่250กว่าสายพันธุ์
200 กว่าสายพันธุ์ในสวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้เราเอามาแค่40 กว่าสายพันธุ์
ใช่
ครับก็จะอยู่กันตรงนี้จนกระทั่งถึงวันที่2ครับพาทุกคนได้มาดูกัน โอ้เยอะเลยครับหลายสายพันธุ์แล้วเราเดินดูข้างในกันก่อนครับ อันนี้เป็น หอมทองไทย หน่อละ100หลากหลายสายพันธุ์นะครับมีลูกให้ชิมด้วยนะครับ ตามที่เห็น อันนี้เป็นนมสาวอันนี้เป็นกล้วยนมสาว นะครับตามที่เห็นเลยครับนี่เขาเอามาให้เราดูเลยนะเล็บมือนงโอ้นี่อันนี้สาวกระทืบโลงสาวกระทืบหอเป็นยังไงเนาะสาวกระทืบหอเขาก็จะมีหน่อให้เราได้ดูอยู่ครับตามที่เห็น
อยู่ด้านในนี่แล้วก็
อันนี้เป็นกล้วย
เลือกได้
นาคยักษ์ ทองผาภูมิอันนี้ลูกสุกแล้วนะครับนี่ น่าจะชิมได้นะเขาจะมีตัวไหนที่สุกเราสามารถชิมได้
นางยักษ์ตัวนี้จะเป็นตระกูลกล้วยหอมที่ไม่มีแก๊สกำมะถันไม่ทำให้ท้องอืด
นะครับ ตัวนี้จะท้องไม่อืดชิมได้ไหมครับอันนี้
ใช่ ชิมได้ปล่อยให้สุกงอจนเปลือกดำก็ไม่เละ
สุกแล้วเนาะนี่ ไม่เละใช่ไหมครับผมขออนุญาตชิมสักลูกได้ไหมครับ โอ้นี่เจ้าของใจดีมากครับผมขออนุญาตชิมนะครับรสชาติมันเป็นยังไงครับ
เป็นกล้วยหอมเลย
เป็นกล้วยหอมเลยใช่ไหมครับเรามาดูกันแล้ว เจ้าของใจดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับส่งออนไลน์ถ้าเกิดว่าจะส่งออนไลน์ก็ต้องทักไปที่เพจนะ
เนี่ยมีหน่อ แล้วมีหน่อนี่แล้วก็มีหน่อแบบนี้
เอ้า รสชาติเหมือนกล้วยหอมทอง
แต่เนื้อละเอียดเนื้อนุ่มป่าแล้วไม่ข้อสำคัญคือเขาไม่มีแก๊สกำมะถันไม่ทำให้ท้องอืด
เก็บได้นานไหมครับเวลาสุกนานเนาะ
ก็ 2 อาทิตย์อยู่ได้เลย
2 อาทิตย์
ถ้ากล้วยหอมทองสุกเหลือง 2วัน
ไม่เละอันนี้ไม่เละเนาะ
ไม่เละ
ถ้าหอมทองมันจะเละ
คือเปลือกให้สุกจะเปลือกดำก็ยังไม่เละ
ใช่
นอกจากไปบีบ
อันเนี้ยผมลองชิมดูแล้วรสชาติคล้ายๆกับหอมทองหอมนุ่มเหมือนกับเจ้าของบอกเมื่อกี้ครับ หน่อละ300อันนี้หน่อละ300เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหลัง 40 กว่าสายพันธุ์ครับเจ้าของสวนมาเองครับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจนอกเหนืออะไรอย่างนี้ก็เข้าไปดูที่เพจได้เนี่ยเอาลูกมาให้ดูกันนิดเห็นเลยว่าเมื่อปลูกแล้ว มันจะเป็นในลักษณะเช่นไรนะครับ กล้วยที่อยากจะแนะนำให้ปลูกนี้มีสายพันธุ์ไหนครับ
มีน้ำว้ายักษ์
น้ำว้ายักษ์
ตัวนี้นมสาวเนี่ย
อันนี้นมสาว
ตัวนี้ก็เป็นกล้วยหอมเหมือนกันไม่ต้องกลัวเรื่องท้องอืด
ลองดูนมสาวครับ อันนี้นมสาวเป็นแบบนี้แสดงว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนี่ถ้ามันมีลูกสุกก็จะให้ชิมได้
ชิมได้ก่อนเลย
ตัดสินใจได้เลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ
คือบางคนพื้นที่น้อยปลูกไอ้กล้วยที่ชอบ
จะเป็นแบบนี้ อือฮึ อันนี้โอ้โห ประมาณว่ายกสวนมาเลยนะนี่ หลากหลายสายพันธุ์จริงๆหอมจอมพลนี่มันเป็นยังไงครับหอมจอมพล
ตัวนี้ เป็นกล้วยหอมที่เนื้อแข็งที่สุด ไม่เละเปลือกดำก็ยังไม่เละ
หอมจอมพลทรงเขาทรงนี้เลยใช่ไหมครับนี่
ทรงมันจะสวยอยู่
แบบนี้เลย
ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้า โอ้ไม่เละจริงๆ
เนี่ย สุกเห็นสุกขนาดเนี้ย อีกอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่เละ
ยังอยู่แบบนี้ ก็ยังอยู่ประมาณว่าทรงนี้ใช่ไหมครับ
เห็นสภาพเนี้ยทุกคนว่าคิดว่าต้องมันเละกินไม่ได้แล้วเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งยังกินได้เลย
อ่าฮะ ครับถ้าคือที่เราเห็นก็คือปกติมันเขาจะแข็งแล้วเนาะเฮ้ยไม่ใช่เขาจะเละแล้ว
จะเละแล้วเนี่ย
แต่อันนี้ยังแข็งอยู่
นี่ยังแข็งแป๊กอยู่เลย
อันนี้หน่อละเท่าไหร่ครับ
อันนี้หน่อย 500เป็นกล้วยพันธุ์เดียวที่เป็นของโปรดของร.9
อันนี้หน่อละ500 อ๋อเหรอครับนี่
และท่านเป็นคนตั้งชื่อนี้
ก็เลยว่าเดี๋ยวก็เลยเป็นตัวนี้หอมจอมพล
หอมจอมพล
อันนี้คือลูกเหมือนจะเละแต่ข้างในนี่แข็งนะ เทนะครับมาได้ครับที่ราชมงคลสารวิทยาเขตสุรินทร์ครับข้างในจะออกสีชมพูอ่ะ เฮ้ย มันจะคล้ายๆกับมิ้นท์ อร่อย
เนื้อจะออกเป็นทรายแค่แอปเปิลเด้อ
ใช่ครับทรงนั้นเลย หอมจอมพล เขาอยู่กันจนกระทั่งถึงวันที่2นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของ กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ครับแนะนำให้มาได้ครับ
ถ้าเป็นไปได้รีบมานิดนึงเพราะบางอย่างหน่อมีไม่มาก
อ๋อบางอย่างอาจจะหมดก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่
เป็นแบบนี้ หน่อนี่คือนี่ตามที่เห็นครับมี
เนี่ยหอมจอมพลเครือมันเนี่ย
ประมาณ40กว่าสายพันธุ์
เครือที่
อันนี้เป็นอะไรครับ
สวยเนี่ยหอมจอมพลเนี่ย
อันนี้คือเขาเลยใช่ไหมครับที่เราเห็นเมื่อกี้
ที่เห็น
หอมจอมพลเนี่ยใช่ไหมครับ
หอมเนี่ย
จะเป็นแบบนี้โอเคครับผมถ้ายังไงก็ ลองมาดูกันดีกว่าเนาะมาสอบถามเจ้าของสวนเจ้าของสวนก็จะได้แนะนำให้คำตอบได้ว่าอะไรเป็นยังไงหรือถ้าเกิดถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นอยู่ภาคเหนือภาคกลางแวะเข้าไปดูได้ที่เพจ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ สมบัติอาณาจักรกล้วย
สมบัติอาณาจักรกล้วยนะครับก็ลองดูในนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆแถวโซนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีเกษแวะมาได้
ครับ
ถึงวันที่2เข้ามาปุ๊บโอ้อันนี้เป็นกล้วยหอมน้ำว้ายักษ์หรือเปล่าครับนี่เอ้ยไม่ใช่น้ำว้ายักษ์ไหม
ใช่ อันนี้น้ำว้ายักษ์
อันนี้น้ำว้ายักษ์เลยนี่ ถ้า
อันนี้ใหญ่สุด
ใหญ่เท่าแขนไหมนี่เดี๋ยวเปรียบเทียบกับแขนผมนะ
ได้เท่ากับกระป๋องเบียร์
เนี่ยเท่าแขนผมนะลูกหนึ่งอันนี้ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
อันนี้ยังไม่ค่อยแก่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
เพราะ ถ้าสมบูรณ์อะเครือใหญ่ได้ขนาดนี้
อ๋อถ้าเขาสมบูรณ์ใช่ไหม เนี่ยถ้าเขาสมบูรณ์โอ้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราปลูกด้วยเนาะ
100 โล ให้เราดูแลเรื่องน้ำ
โอเคครับยังไงก็
ที่ตัดมาในเครือกล้วยมันแล้งเลยมันไม่ได้น้ำ
โอเคครับผมอยากให้มาด้วยตัวเองครับขอบคุณเจ้าของสวนอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ